มึงอะต้องเลิกใช้ภาษากูก่อน เขากำลังพูดถึงปราสาทตาควายเนี่ยนะฮะ อันนี้ภาษาเขา
ก่อนที่พวกมึงให้กูเลิกพูดภาษาของมึง มึงต้องเลิกเคลมของกูก่อน ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตามอนโต ตามอนธม ปราสาทตากระเบย อย่างมึงยังพูดภาษากูไม่ชัดเลย แล้วมึงเนี่ยให้พวกกูเลิกพูดภาษามึง ส่วนมึงพูดภาษากูไม่ได้เพราะว่ามึงโง่ ถ้ามึงฉลาดเหมือนกูจะพูดได้เหมือนกูแหละ พูดภาษาของมึงอะ มึงอย่าเขาหาว่าพวกกูเนี่ยพูดภาษามึงทำไม เลิกเคลมภาษาของกูเลย ภาษาอะไรของมึง แต่ว่ากูมันฉลาดไง ถ้าโง่เหมือนพวกมึงน่ะ จะพูดภาษาของมึงได้เหรอ มึงต้องคิดดูให้ดีๆ
ล่าสุดหนุ่มเขมรออกมาบอกนักข่าวไทย ออกมาบอกคนไทย เลิกเคลมปราสาทเขมรได้แล้ว เลิกเคลมชุดเขมรได้แล้ว เลิกเคลมวัฒนธรรมของเขมรได้แล้วนะครับ นะ คนที่เขมรพูดภาษาไทยได้ เพราะคนเขมรเขาฉลาด เขาไม่ได้โง่ ส่วนคนไทยที่ไม่พูดภาษาเขมร ที่พูดภาษาเขมรไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่อง คือคนไทยนี่โง่นะครับ หนุ่มเขมรบอก โอ้โห มั่นหน้ามั่นอกซะเหลือเกินนะ หนุ่มเขมรนะครับ ดูนะ ระดับนักข่าวไทยนะครับ นะ เขาไม่จำเป็นต้องไปเคลม ไม่จำเป็นต้องไปเรียนภาษาเขมรนะครับ นะ ภาษาเขมรมันมีอะไรให้คนไทยจะต้องไปเรียนนะครับ ประเทศก็เล็กๆ นะครับ ประเทศก็ติดอันดับยากจนที่สุดในอาเซียนนะครับ นะ คนไทยเขาจะไปเรียนทำไมภาษาเขมรนะครับ ไม่อย่างนั้นคนเขมรเขาจะหันมาเรียนไทยกันหรือ นะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีภาษาเป็นของตัวเอง มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง มีต้นกำเนิดประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองนะครับ มีแต่คนเขมรนั่นแหละที่เรียกนะครับ ที่เคลมของไทย ที่เอาของไทยไปเป็นแบบอย่างนะครับ อยากได้นะครับ ก็เอาไปเคลม เอาไปร้องเหมือนกับเพลงลาวนะครับ นะ ใส่ใจได้แค่มอง ก็โดนเคลม โดนก๊อปปี้ไปแล้วนะครับ ยังมาบอกคนอื่นนี่เคลมปราสาทนะ นี่แหละครับ ถ้าไม่โง่เนี่ยไม่ใช่เขมรนะครับนะ ล่าสุดหนุ่มเขมรโต้เดือดท่านผู้ชมนะครับ แต่เขานี่ก็อวดฉลาดนะครับ ออกมาอวดฉลาดนะ มาฟังคลิปเต็มของเขาได้เลยนะท่านผู้ชม
มึงอะต้องเลิกใช้ภาษากูก่อน เขากำลังพูดถึงปราสาทตาไควเนี่ยนะฮะ อันนี้ภาษาเขา
ก่อนที่พวกมึงให้กูเลิกพูดภาษาของมึง มึงต้องเลิกเคลมของกูก่อน ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตามอนโต ตามอนธม ปราสาทตากระเบย อย่างมึงยังพูดภาษากูไม่ชัดเลย แล้วมึงเนี่ยให้พวกกูเลิกพูดภาษามึง ส่วนมึงพูดภาษากูไม่ได้เพราะว่ามึงโง่ ถ้ามึงฉลาดเหมือนกูจะพูดได้เหมือนกูแหละ พูดภาษาของมึงอะ มึงอย่าเขาหาว่าพวกกูเนี่ยพูดภาษามึงทำไม เลิกเคลมภาษาของกูเลย ภาษาอะไรของมึง แต่ว่ากูมันฉลาดไง ถ้าโง่เหมือนพวกมึงน่ะ จะพูดภาษาของมึงได้เหรอ มึงต้องคิดดูให้ดีๆ สมองเนี่ย ไอ้นักข่าวมึงก็ปากดี มึงก็ตัวดีเหมือนกันนะ ช่อง 8 ไอ้พจน์ ก็ฝากนี้ถึงมึงแล้วกัน ส่วนมึงยังพูดภาษากูเลยไม่ชัดเลย ปราสาทตากระเบย ปราสาทตาควาย อะไรของมึง ควาย ไอ้ควาย ของมึงนั่นแหละ มึงถ้าพวกมึงเนี่ยเป็นปราสาทของพวกมึง มึงต้องพูดภาษากูให้ชัด ปราสาทเนี่ยต้องพูดให้ชัดเจนว่าปราสาทตาควาย อ้าว ทำไมมันไม่ใช่ปราสาทตาควายอ่ะ มึงต้องเรียกปราสาทตากระเบยทำไมอ่ะ แล้วปราสาทตามอนโต มึงต้องเรียกปราสาทตาไก่ดิ มึงจะจำเป็นต้องเรียกปราสาทตาไก่ทำไมอ่ะ ส่วนปราสาทตามอนธมอะ มึงต้องเรียก
ว่าคนที่สร้างพวกปราสาทหินต่างๆ แม้กระทั่งนครวัดเนี่ย ก็คือคนเสียม
ก็คือคนเสียมนี่แหละ
คนสยาม คนไทย
คนไทยนี่แหละ
ใช่
คนอยากได้ของคนอื่นเขาเนี่ย จนลืมตัวไปแล้วเหรอ อะไรเป็นของคน ตั้งแต่สมัยไหนมาแล้ว ปราสาทเนี่ย ทุกอย่าง พวกคนอยากได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ชุด ไม่ว่าจะอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของกัมพูชา พวกคนอยากได้ทุกอย่าง แล้วที่ตะโกนออกมาว่า พวกเขมรเนี่ยก็ก๊อปปี้จากพวกคนไป ยังรู้ดี ยังกล้าพูด ใครเป็นเจ้าของเดิม พวกคนรู้ทั้งรู้ แล้วอีกอย่างอ่ะ อย่าบอกนะ พวกคน อะไรก็เป็นของพวกคน ห้ามนี่นู่นนั่น ห้ามไม่ให้พวกเราพูดภาษาไทยทำไม อ้าว คนเก่งอ่ะถึงจะพูดได้ ถ้าคนโง่อย่างคนบางคนเนี่ยจะพูดได้ไหมล่ะ ภาษามอย แต่ว่าแล้วที่คนบอกว่าวัฒนธรรมเป็นของคน อะไรที่ก๊อปปี้จากพวกคนไปหมดเลย ไม่อายปากตัวเองบ้างเหรอ ประวัติศาสตร์อะ เสียมราบ นครวัดเนี่ย เป็นของพวกคนตั้งแต่เมื่อไหร่ ขอม อ้าว ไม่รู้จักคำว่าขอมเลย ขอมคือเขมรนี่ไง สมัยดั้งเดิมอ่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมนะ หนุ่มเขมรนะครับ เดือดนะครับ หลังจากนักข่าวบอกให้เลิกใช้ภาษาไทยนะ มาพูดภาษาเขมรดีกว่า อย่ามาใช้ภาษาไทย เลิกใช้ภาษาตูได้แล้วนะครับ หนุ่มเขมรไม่พอใจครับนะ บอกว่าคนไทยเคลมปราสาทเขมร เคลมชื่อปราสาทเขมรนะ บอกว่าคนไทยไปพูดภาษาเขมรนะ เคลมภาษาเขมรมาใช้นะครับ คือไม่ได้ดูประวัติศาสตร์ ไม่ได้ดูประเทศตัวเองนะครับ เป็นเมืองขึ้นของใครนะครับ ไม่ได้ดูใครเป็นคนสร้างปราสาทนี้ขึ้นมานะครับนะ ใครที่เป็นทาส ใครที่เป็นทาสก็มาเป็นคนสร้างปราสาทนะครับ มาเป็นแรงงาน คล้ายๆ แรงงานเขมรมาทำงานให้ไทยนะครับนะ แต่ก่อนเขมรเนี่ยเป็นแรงงาน คือเป็นทาสนะครับ เขาใช้ให้สร้างปราสาท คนไทยเป็นคนสร้าง จ้างนะครับนะ เป็นทาส แล้วเขาก็ให้ทาสสร้างขึ้นมานะครับ แต่คนเขมรเข้าใจว่าคนเขมรเป็นคนสร้างขึ้นมานะ วัฒนธรรมของเขมรนะ ชื่อก็ชื่อปราสาทเหมือนภาษาเขมรนะ ไม่เห็นเป็นเหมือนภาษาไทย ภาษาไทยก็คือปราสาทอะไร ปราสาทไก่อะไรของเขมรนะครับ เขาพูดมา คือทุกคนงงไหมกับคนเขมรนะครับ ส่วนมากออกมาพูดจะเป็นแนวเดียวกันหมดนะครับ คล้ายๆ กันหมดนะ กับความคิดนะครับ กับวัฒนธรรมการศึกษาของเขานะครับ คำพูดของเขาไม่แตกต่างไปจากคนอื่นเลยนะครับ เขาก็จะมาบอกว่าปราสาทนี่เป็นของเขานะ ไทยไปเคลม ชุดไทย ชุดอะไรนี่ก็ไทยไปเคลมมาหมดนะครับ คือประเทศเขมรดีหมด กัมพูชาดีหมด ไม่เคยเคลมของใครนะครับ ล่าสุดเพลงลาวใส่ใจได้แค่มองก็โดนเคลมไปแล้วนะครับนะ ขนาดเพลงลาวยังไม่รอดท่านผู้ชมนะ เอาไปเป็นของตัวเองแล้วนะครับ อยากได้อะไรก็เคลมไปนะครับ อยากร้องอะไรก็เคลมไป โดยไม่ได้ขอลิขสิทธิ์จากเจ้าของเพลง จากทำนองเพลงเลย ใครเป็นคนแต่ง ใครเป็นนะครับ เอาไปร้องมั่วเลยนะ คนเขมรก็เข้าใจผิดว่า อันนี้เป็นเพลงของเขมรแต่งขึ้นมานะ ไม่ใช่ของประเทศลาวนะ ไม่ใช่ของคนลาว <laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชมนะ แล้วจะบอกให้นะ ระดับนักข่าวกับคนเขมรนะ อย่ามาวัดกันเลย นักข่าวไทยเขามีคุณภาพ เขามีความฉลาดหลักเหลี่ยม ไม่อย่างนั้นเขาไม่เป็นนักข่าวหรอกครับ หนุ่มเขมรนะ อย่ามาอวดฉลาด อย่ามาอวดเก่งนะครับ ในเมื่อยังมาทำงานอยู่ไทย ยังหากินอยู่ในไทยนะ อย่าปีกกล้าขาแข็ง อย่าลืมกำพืด อย่าเนรคุณนะครับ